โควิด -19 ตอนไปโรงเรียนกันเถอะอาหาที่แม่ทำอร่อยิอุ๊ยเกือบลืมไปแล้วอย่าลืมล่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปโรงเรียนให้เช็คอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยนะหน้ากากสเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์สำคัญมากๆเลยนอกจากนี้ยังมีแก้วน้ำและช้อนซ่อมส่วนตัวด้วยนะของอยู่ตรงนี้เองไม่น่าลืมเลยเอาล่ะพร้อมแล้วชิ <mijn penis> เกือบเสร็จพวกเราแล้วเชียวจะเด็กพวกนี้มาแล้วรอนานไหมเย้มาแล้วมาแล้วรถโรงเรียนจะมาแล้วย,ย,ย,ลงงยหลังจากที่ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยอย่าลืมทำความสะอาดที่นั่งก่อนจะนั่งด้วย เนี่ยทำความสะอาดกันบ่อยจริงๆเด็กพวกนี้นะหลังจากทําความสะอาดเสร็จก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอลล่ะแล้วก็ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาเต้อยู่บนรถสาธารณะอย่าถอดหน้ากากอนามัยนะเพื่อความปลอดภัย พอไม่ใส่หน้ากากแลวพูดเสียงดังก hm ็เสร็จทางพวกเราสิขอบคุณนะเหมยลี่วันนี้ไม่น่าลืมของเลยเกือบมาสายแล้วต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าอรุณสวัสดิ์จ้าเด็กๆอรุณสวัสดครับก่อนเข้าโรงเรียนอย่าลืมให้คุณครูตรวจไข้ให้เราก่อนเพื่อเช็คว่าเรายังสบายดีอยู่และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกรอบ เพื่อความสะอาดและฆ่าไวรัสที่หลงเหลือที่มืออ้อยปวดแสบปวดร้อนอ้าฮ่าง่าตา